สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับประจำวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 นะครับ ก็เป็นช่วง สิ้นเดือนเมษายนแล้วนะครับ ผมก็ผ่านไปเร็วมากนะครับสำหรับเดือนเมษายนแล้วก็ เชลซีนะครับก็จะเตะกัน วันพรุ่งนี้นะครับผมคือวันอาทิตย์วันที่ 1 พฤษภาคมเลยนะวันแรงงานครับวันประเทศไทยก็เป็นวันแรงงานใช่ไหมครับแล้วก็ เชลซีมีโปรแกรมเตะกับเอเวอร์ตันนะครับต้องไปบุกไปเยือนที่ กูดิสันพาร์คนะครับผมก็เตะกันในเวลา 2 ทุ่มตรงเลยนะเป็นเวลาดีเลยนะครับผมไปดีที่เป็นเวลาดีพอสมควรเลยนะครับผม นะก็หวังว่านะครับ True Vision คงจะไม่มีปัญหานะครับผมนะ นับในการถ่ายทอดสดนะเพราะว่าอย่างคู่เชลซีกับแมนยูเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยก็ โดน คือในคอมเมนต์น่ะเยอะนะผมเท่าที่ใครๆหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับก็คือแบบ มีปัญหานะผมในเรื่องการถ่ายทอดสดนิดนึงของทาง ถ้าใครดูผ่านเว็บก็น่าจะเป็นนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าคนที่เขาดูทีวีเป็นด้วยหรือเปล่านะผมผ่านกล่อง2ID อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่า มีปัญหานะผมในครึ่งแรกเลยทั้งครึ่งอ่ะนะครับผมกว่าจะได้ดูก็ดูในช่วงครึ่งหลังนะครับผมนะก็ พรุ่งนี้ครับเชลซีนะวันอาทิตย์นะวันที่1พฤษภาคมจะเจอเอเวอร์ตันบุกไปเยือนนะครับผมเป็นเกมเยือนของเรานะครับผมเป็นเกมเยือนนัดที่2ติดต่อกันนะครับผมหลังจากที่นัดที่แล้วบุกไปเยือนแมนยูแล้วก็แบ่งแต้มไปนะเสมอไป 1-1 นะครับ แล้วก็ มันเป็นสุด แมตช์พิเศษนะครับผมที่ ได้เจออดีตกุนซือของเชลซี ล่าสุดเลยนะครับผมที่ เป็นอดีตอะนะครับผมเป็นอดีตกุนซือเชลซีก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมแล้วก็ ช่วงหลังๆมาเนี่ยแพ้เยอะนะครับผมแล้วก็เสี่ยงที่จะตกชั้นนะพาเอเวอร์ตันตกชั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพนะคือ ตอนนี้ในเมืองนอกเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ เพราะว่าพอดีเนี่ยทูเคิลไม่ได้แถลงนะก็เลยอาจจะใช้เวลาคุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับผมช่วง BeforeTheMatch ในแมตช์เนี่ยนะครับเพราะว่า เราเพิ่งเตะกันไปวันพฤหัสนะครับผมแล้วก็พักแค่2วันเองนะครับผมก็เหมือนกับพักแค่วันเดียวอ่ะนะครับผมแล้วก็เชลซีก็ต้องลงซ้อมกัน มันเหมือนแทบไม่ได้พักเลยนะครับนักเตะเชลซีก็ช่วงหลังเนี่ยโอ้โหโปรแกรมเยอะนะครับผมนะในช่วงนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันในเรื่องเจ้าของสโมสรนะเพราะว่าถ้าใครตามข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมาก็น่าจะทราบนะครับว่าเชลซี น่าจะได้ ผู้ชนะในการ แข่งขันกันในการซื้อเชลซีแล้วนะครับก็ น่าจะทราบกันนะครับก็คือกลุ่มทุนของทอดโบลี่นะครับที่ น่าจะ คือยังไม่เป็นทางการแล้วกันแบบน่าจะมาเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่นะครับเพราะว่า ช่วงเย็นนะครับผมโอ้โหเป็นข่าวคึกโครมเลยนะครับผมที่ว่าเซอร์จิม แรตคลิฟนะครับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษนะครับผมที่ เป็นแฟนแมนยูนะแต่ว่าถือตั๋วปีของเชลซีนะครับผมบ้านเขาอยู่ในแถบลอนดอนนะครับก็เลย เป็นแฟนบอลแบบตั๋วปีของเชลซีนะครับยื่นข้อเสนอมาในช่วง ท้ายเลยนะครับผมในเมื่อเช้าวันศุกร์เลยนะครับของที่อังกฤษนะเช้าวันศุกร์เลยนะครับผม ยื่นมา 4,000 ล้านปอนด์นะครับ เพื่อขอซื้อเชลซีแล้วก็บอกงบประมาณด้วยว่า 2.5 พันล้านจะไปทำอะไร 1.75 จะไปทำอะไรประมาณนี้เลยนะครับยื่นมาประมาณ 4,250 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะตัวเลขคร่าวๆกลมๆนะครับ เรื่องรายละเอียดเนี่ยเพจอื่นๆช่องอื่นเขาน่าจะทำรายละเอียดกับผมมากกว่านะเพราะว่าผมก็แค่ตามเท่าที่ทราบแล้วกันเพราะว่า ผมไม่สามารถเข้าไปอ่านบทความอะไรข่าวของ The Athletic UK หรือ Telegraph ที่มันแบบเจาะลึกลงไปอย่างนั้นได้นะครับผมเพราะว่างบ ไม่ค่อยมีนะครับช่องก็ยังซับยังไม่ถึงพันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะขอแฟนเชลซี คนละไม้คนละมือนะก็ช่วย ให้ถึงพันนะครับผมก็ให้กำลังใจกันหน่อยก็ เดี๋ยวจะมีคลิป ผมเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ชัวร์ 100% นะสำหรับช่องผมนะที่ ผมกะว่าจะทำเรื่องเกี่ยวกับ19ปีของโรมันอับราโมวิชนะเดี๋ยวผมจะหัดฝึกอีกทีนึงนะเรื่องคลิปอะไรต่างๆแบบรวบรวมอะไรต่างๆพูดถึง เอาเป็นว่าพูดถึงผลงานแล้วก็สิ่งที่ ความสำเร็จ trophy ในแต่ละปีแต่ละปีก็จะแบ่งเป็น part ๆไปนะครับเพราะว่ามันก็19ปีอ่ะเพราะว่าโรมันอับราโมวิชมาเทคโอเวอร์ปี 2003อ่ะนะครับ19ปีเต็มๆเลยครับที่ เสี่ยหมีอยู่กับทีมมานะครับผมนะก็เดี๋ยวจะทำเป็น part ๆแล้วกันเดี๋ยวผมไปแยกอีกทีนึงก็ คิดว่าในเดือนพฤษภาคมผมน่าจะทำแล้วปล่อยออกมาเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะผมว่าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันไปได้นะครับผมนะก็กะว่าจะทำประเด็นนี้นะครับผมว่า อาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรอย่าง คลิปอื่นๆเขานะครับแต่ว่าอาจจะมาสรุปให้ฟังแบบ เพื่อจะให้แฟนเชลซีแบบได้แบบว่าจะได้เข้าใจคร่าวๆไม่ต้องลงลึกเจาะลึกไปขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเจาะลึกเนี่ยผมว่าหลาย part เลยผมว่านะเพราะผมต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบว่า ชำนาญหาข้อมูลอะไรเก่งขนาดนั้นนะครับผมจะเอาแบบคร่าวๆด้วยแบบแฟนบอลธรรมดาคนนึงแหละนะผมว่าแบบที่ได้รู้จักได้อะไรต่ออะไรเกี่ยวกับเสี่ยหมีอะไรเงี้ยก็เพราะว่าผมก็ไม่ได้มี หนังสืออย่างประวัติดีเย่ด็อกบาร์อย่างที่ใครๆเขามีกันนะครับผมไม่ได้มีประวัติคนอื่นๆอย่างจอห์นเทอร์รี่อะไรแบบเนี้ยนะครับเราก็พูดผลงานในซีซั่นนั้นน่ะเหตุการณ์อะไรจุดพลิกผันอะไรแบบเนี้ยว่า ระหว่างฤดูกาลเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้เพราะว่าเชลซีช่วงนั้นก็เปลี่ยนกุนซือใช่ไหมครับก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรคลิปน่าจะไม่นานมากอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็แต่ว่าก็สรุปไปว่าแบบเนี่ย19 ปีโรมันอับราโมวิชมาทำอะไรบ้างนะครับความสำเร็จในตอนนั้นเชลซีเจออะไรบ้างนะครับผมแชมเปี้ยนลีกผลงานเป็นยังไง FA คัพ PremierLeague คาราบาวหรือลีกคัพเดิมน่ะเป็นยังไงบ้างนะครับยิงไปกี่ประตูใครเล่นดีนะครับผมแบบสรุปโดยรวมทั้งซีซั่นเนี่ย ใครที่มันโดดเด่นนะ5อันดับอะไรประมาณเนี่ยว่านักเตะคนไหนที่โดดเด่นในฤดูกาลนั้นๆนะครับ ก็จะเล่าเป็นช่วงๆเพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็จะมีช่วงอย่างมูรินโญ่ใช่ไหมครับมูรินโญ่ ยุคอย่างตอนมูรินโญ่ออกไป ผมก็ต้องไปไล่ดูอีกนะครับ เพราะก็ไม่ได้จำ แม่นยำอะไรขนาดนั้นว่ากุนซือเชลซีตอนนั้นเป็นใครกันบ้างนะครับ โอเค เราไปว่ากันเรื่องสภาพทีมนะทูเคิลได้พูดเอาไว้ครับก็คือต้อง ดูข้อมูลจากเว็บไซต์ของทางฟุตบอลลอนดอนนะโดยอดัมนิวสันนะครับก็ได้ โพสต์ลงไว้นะครับว่าแบบ น่าจะเป็นสิ่งที่ทูเคิลได้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้าเนี่ยนะครับผมนะก็ สภาพทีมนะครับผมนะทูเคิลบอกว่า ทางคริสเตนเซ่นนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงนะครับผมอาจจะ ยังลงสนามไม่ได้อาจจะยังไม่พร้อมนะครับผม ส่วนคนอื่นๆเนี่ย ภาพการซ้อมมีนะครับในเว็บไซต์นะก็คืออย่างพวก โควาซิชอะไรเงี้ยกลับมาซ้อมนะถึงแม้คริสเตนเซ่นซ้อมนะที่เท่าที่ดูนะครับผมแต่ว่าคือ อาจจะไม่ถึงกระทั่งว่าจะลงช่วยทีมแบบเป็นกิจจลักษณะอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแล้ว ผมเข้าไปเช็คเนี่ยเพราะว่า คือข่าวดีที่ดีที่สุดอะที่ผมได้เห็นนะก็คือโควาซิชกลับมาเนี่ยผมโอเคเลยนะครับเพราะว่า เดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับเชลซีแล้วกันนะครับก็คือ FA คัพรอบชิงใช่ไหมครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่อะไรแล้วนะครับผมรอสบาร์คลีย์ก็ซ้อมนะครับผมแต่ว่าทูเคิลพูดเอาไว้มันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเขาบอกว่า อาจจะต้องรอจนกว่าจะถึงวันนี้วันเสาร์เนี่ยดูอีกทีว่าเขาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทางรอสบาร์คลีย์เขาป่วยไปนะครับ ก็เหมือน confirm ไกลๆนะครับผมว่าแบบ โควาซิชถึงแม้จะกลับมาซ้อมแต่เหมือนกับว่าช่วง ที่ นักข่าวลองไปถามมานะว่าแบบอาจจะนะผมก็คือทูเขายืนยันไปครับว่า เบนชีเวลโควาซิชโอดอยอาจจะไม่พร้อมลงนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติมอีกว่าแบบคริสเตนเซ่นอาจจะไม่พร้อมนะครับผมคือตอนนั้นเนี่ย ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่ามัน รายงานนานสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะนะครับผมแล้วว่าแต่ว่าชั่วโมงให้หลังนะครับ โควาซิชมีภาพซ้อมนะครับผมนะคริสเตนเซ่นมีภาพซ้อมนะครับผมรอสบาร์คลีย์ก็มีภาพซ้อมนะครับ แล้วมันมีเบนชีเวลด้วยนะในโรงยิมนะครับผมแต่ว่าเขายังลงซ้อมกับชุดใหญ่ไม่ได้นะครับผมก็น่าจะเริ่มกระบวนการซ้อมกับทีมชุดเยาวชนไปก่อนนะครับสำหรับเบนชีเวลนะครับ เพราะว่านักเตะที่เพิ่งเล่น matchday ไปอ่ะนะพี่มีแมตช์ที่เจอกับแมนยูเนี่ยทุกคนน่าจะกำลังฟื้นฟูร่างกายนะครับผมน่าจะฟื้นฟูร่างกายกันแล้วก็ ดูอีกทีว่าจะยังไงนะผมสภาพความฟิตแต่ละคนใครจะลงสนามได้บ้างในเกมวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ส่วนพูดถึงแฟรงค์แลมพาร์ดนิดนึงนะครับเพราะว่า เหมือนกับ เป็นเกม กระชับมิตรเลยอ่ะเขาพูดอย่างนี้เลยนะ we will meeting some friendly face นะเขาบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าเขามี โอ้แอชลีย์โคเป็นสตาฟด้วยครับเนี่ย เพราะว่ามีโจเอ็ดเวิร์ดนะครับผมก็เคยเป็นทีมสตาฟนะครับผมแล้วก็แอชลีย์โคเนี่ยเขาเขียนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คดูนิดนึงนะแอชลีย์โคเนี่ย นะครับ นะปัจจุบันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาไปเป็นผู้ช่วย ทางแฟรงค์แลมพาร์ดด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่นะครับผมนะ ก็ ไปเป็นทีมงานอ่ะนะครับผมนะ น่าจะไปเป็นทีมงาน ของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ นะ โอเคนะครับผมใช่นะครับผมมาก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเป็นเกมที่แบบเหมือนเชลซีเล่นกับเชลซีเหมือนอีกสาขาหนึ่งประมาณนี้ก็คือแบบทีมงานเนี่ยมันเคย มี ความสัมพันธ์ที่ดีอะไรเงี้ยกับเชลซีอยู่แล้วก็คือแบบไม่ใช่คนอื่นไกลอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เป็นแอชลีย์โคโจเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ตัวแฟรงค์แลมพาร์ดเองนะครับ ก็เลยเหมือนกับว่าทูเคิลบอกว่าเหมือนกับว่าเหมือนการเจอเหมือนเกมกระชับมิตรอ่ะเหมือนเกม pre-season เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็ เขาบอกว่า เราก็อาจจะแบบ คือ เข้าใจไหมครับคือมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งอะนะครับผมที่เหมือนกับว่าให้เชลซีแพ้ไปนะครับผมว่าในทวิตเตอร์ผมเห็นในต่างประเทศนะครับไม่ใช่ของไทยนะของต่างประเทศเขาบอกว่าแบบเนี่ยหยวนหยวนไปแบบ ไม่อยากจะให้แลมพาร์ดตกต่ำแล้วก็แบบเชลซีก็เล่นประคับประคองแพ้ก็ได้หรือเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบ ให้เอเวอร์ตันในนั่นได้หน่อยนะครับผมแต่ว่า คือเราต้องบอกว่าเราต้องมีอาชีพดีให้ดีอ่ะนะเราไม่ต้องมือเราต้องมืออาชีพครับนะครับ คือเราก็ต้องเล่นไปตามอาชีพอ่ะมืออาชีพไปก็คือเราต้องมาก็เพื่อเก็บแต้ม นะครับทูเคิลเขาบอกเองว่าแฟรงค์แลมพาร์ด กับทีมเอเวอร์ตันเนี่ย ทุกคนต่างต้องการแต้มครับ ทั้งคู่เลย ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงสัปดาห์ที่อย่างไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดเขาก็บอกเขาก็ชอบนะชื่นชอบที่จะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมเวลาไปโอลด์แทฟฟอร์ดอาจจะเป็นโค้ชข้อความที่แฟนแมนยูอาจจะแม่ทำไมไม่พูดให้มันเร็วกว่านี้นะแบบชอบอาจจะโยงไปแบบเอ้ยชอบคุมทีมโอลด์แทฟฟอร์ดหรือเปล่าแต่ คุณตั้งเอริกเทนฮากไปแล้วก็ไม่ต้องมานูไปแล้วนะครับผมนะแต่ว่าคือทูเคิลเขาบอกว่าชื่นชอบอยู่แล้วนะที่โอลด์แทฟฟอร์ดเวลาไปเยือนสนามนั้นนะครับผมแล้วก็ ด้วยบรรยากาศต่างๆเขาก็เลยมีหลายๆคนเนี่ยเขาบอกบรรยากาศใน สนามกูดิสันพาร์คด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างต้องเล่นยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมนะ มันก็ทำให้เขา happy ที่จะไปเยือนเกม กับเอเวอร์ตันนะครับผมแล้วก็เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากนะครับผมนะก็ตกปกติอยู่แล้วครับเชลซีช่วงนี้มัน ถ้าฟอร์ม drop ๆเนี่ย มันเหมือนกับเราดูหนัง แอคชั่นผสมกับดราม่านิดนึงอ่ะ มันแบบบางทีมันกระชากอารมณ์ บางทีมันทำให้เราแบบ หดหู่ไป แล้วก็เป็นฉากที่แบบอาจจะทำให้ต้องขึ้นคำเตือนว่าคนที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรดูประมาณนี้ ความรู้สึกเชลซี มันคือเพื่อนๆแฟนเชลซีรู้สึกเหมือนกันว่าแบบว่าเชลซีเล่นแต่ละนัดแต่เวลาเกมลีกเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินอ่ะมันยากทุกนัดเลยกว่าจะได้ประตูกว่าจะได้3คะแนนกว่าจะชนะทำไมมันไม่สะดวกสบายเหมือนกับทีมอื่นๆเหมือนลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มั่งวะอะไรเงี้ยแบบมันคิดในใจนะครับ กว่าจะได้เนี่ยมันแบบเหมือนปลดปล่อยแต่เหมือนกับว่าทุกเกมมันเหมือนกับแบบเป็นเกมเล่นแล้วต้องคว้าแชมป์อ่ะคือชนะเชลซีชนะเหมือนคว้าแชมป์เลยมันเฮแบบโอ้โหอะไรเงี้ยแบบเนี่ย3คะแนนสำคัญอะไรประมาณเนี้ยเลยอ่ะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ก็เลยเหมือน คนที่เป็นแฟนเชลซีแล้วแบบอาจจะเป็นโรคหัวใจผมว่าไม่เหมาะนะ ยังไม่ค่อยเหมาะที่จะเป็นแฟนเชลซีเท่าไหร่อันนี้ผมแซวเล่นๆนะแต่แบบว่าอาจจะแบบด้วยความรู้สึกจริงๆอ่ะคือใครๆดูก็น่าจะรู้นะแบบ เวลาเล่นแต่ละทีมันยากจริงๆนะประตูกว่าจะยิงได้โอ้โหเฉียดไปเฉียดมานู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ว่า โอเคมันก็เป็นช่วงขาขึ้นขาลงนะสำหรับทีมนะครับ โอเคก็ไปต่อกันในสำหรับซีซั่นนะครับผมคือพูดถึง คือในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยอยากจะสั่งซีซั่นเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้มันยังไม่ประกาศนะว่าแบบทอดโบลี่เขา น่าจะมาเป็น คือมันยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะว่าเดี๋ยวมันผ่านกระบวนการของรัฐบาลแล้วก็ PremierLeague อีกนะครับ อย่างทอดโบลี่นะที่ วินไปนะครับผมเพราะว่าหลายๆสื่อก็ลง เหมือนกันทุกสื่อนะครับ ทูเคิลเขาก็บอกว่าสำหรับซีซั่นเนี่ยพอจบซีซั่นไปแล้วเนี่ย มันยังไม่ใช่ช่วงเนี่ยตอนเนี้ยมันยังไม่ใช่ moment ที่แบบว่าเราจะมองแผนงานช่วงจบซีซั่นนะครับ เรายังต้องสู้ต่อนะครับผมเพื่อไป qualify UCL ให้ได้นะครับผมนะเพื่อได้ตำแหน่งที่มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเราต้องเล่นเหมือนรอบชิงชนะเลิศพูดอย่างนี้อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ เราก็จะเดินหน้ามันต่อไปในแบบอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่บอกไปเห็นผมพูดแต่แกคือเชลซีมันลุ้นเหมือนเล่นนัดชิงทุกเกมเลย คือลุ้นในที่นี้หมายถึงว่าแบบไม่ได้ลุ้นเพื่อสนุกนะแต่ลุ้นแบบเมื่อไหร่จะทำได้เมื่อไหร่จะได้สักทีว่าแบบทำไมมันยากอย่างนี้ว่ามันติดนู่นติดนี่อะไรไม่เป็นใจเลยมันรู้สึกอย่างนี้ครับมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเราเล่นรอบชิงจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะทูเคิลพูดไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ นะ โอเคเราไปว่ากันรายชื่อนะที่ฮูสกอร์เขาคาดนะครับผมมา ดูกันนะครับเชลซีก็ 3-4-1-2 นะผมเหมือนเดิมเลยครับผู้รักษาประตูเมนดี้ คือเหมือนจัดเหมือนตอนเจอกับแมนยูไนเต็ดเลยคือฮูสกอร์เขาขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนเจอกับแมนยูเลยทุกตำแหน่งเลยนะครับตัวจริงอ่ะนะครับ ก็ผู้รักษาประตูเมนดี้แนวรับแอสปริเวต้าซิวารูดิเกอร์สารเซนเตอร์แบ็กนะครับวิงแบ็กขวาเป็นลิสเจมวิงแบ็กซ้ายลองโซ่ตรงกลางจอร์จินโญ่กองเต้นะเพราะว่า โควาซิชถึงแม้จะซ้อมได้แต่ผมเลยแต่พอถึงวันเนี้ยสมมติวันเสาร์อย่างเงี้ย ดูอะไรอีกทีนึงดูเรื่องของพี่ผมว่ามีโอกาสลุ้นเล็กๆนะเผื่อจะได้ลงสนามนะผมเพื่อเคาะสนิมอ่ะเพราะว่า หายไปหลายเกมเหมือนกันสำหรับมาเตโอโควาซิช แนวรุกครับเมสันเมาส์ หน้าคู่ฮาแวร์ตกับ ติโมแวร์เนอร์ แต่ มีแต่ครับ หรือปอลอหรือดอกจันนะครับ ผมว่าเกมเนี่ยลูคาคูว่าลงตัวจริง ในความคิดผมเลยนะผมว่าลูคาคูลงตัวจริง นะครับ นะ เพราะว่า อาจจะมีพูลิสิกซีเยตอาจจะมีลงเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดรูปแบบการเล่นนะครับผมที่ผมเห็นจากเอเวอร์ตันเนี่ย เป็นทีมที่ดันสูงนะครับ ไล่บีบเลยอ่ะ แต่เกมรับไม่ค่อยดีเลยนะครับ ในการรับมือเล่นเกมรับอะไรเนี่ยไม่ค่อยดีครับ บอกตรงๆเลยนะครับ เจาะได้คือเรียบร้อยอ่ะเอาง่ายๆแค่นั้นครับคือ ถ้าแบบว่าเชลซี ทำกันแบบเป็นระบบอ่ะ แล้วยิงไม่พลาดอย่างเงี้ยแบบเฉียบขาดเลยจบสกอร์และเฉียบขาด ผมว่า เอาชนะได้เลยครับเกมเนี้ย มันไม่ได้แบบว่าเจอกับแมนยูนะครับอย่างเกมกับแมนยูเนี่ยเรา ค่อนข้างที่จะแบบเหม่อไปนิดนึง นะครับ กองกลางอ่อนไปหน่อยกองเต้ที่เขาบอกว่า กำลังเคลื่อนเกมขึ้นไปทำเกมลุกขึ้นไปแล้วพลาดเนี่ย คุณต้องวงเล็บด้วยนะครับว่ากองเต้ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรุก ไม่ใช่มิดฟิลด์สร้างเกม เขาพลาดหลายทีมันก็อาจจะมันเป็นเรื่องของเขาอะที่แบบ บางทีเขาไม่ได้มีสัญชาตญาณหรือไม่มี vision ของ การทำเกมรุกอะนะครับ เขาเล่นเกมรับมาตลอดเห็นไหมครับแย่งบอลเกมกับแมนยูไนเต็ดเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในส่วนที่เขาถนัดอยู่แล้วก็คือเล่นเกมรับตัดบอลได้จากคู่แข่ง แต่จะให้เขา เปิดบอลดีๆหรือสร้าง killer pass เพราะว่ากองเต้เขาจะดีตรงลักษณะแบบว่าเขา พาบอลขึ้นไปแบบตัวเองอ่ะพาเลี้ยงขึ้นบอลขึ้นไป นะครับ มันเล่นตรงนั้นดีกว่าแต่จะให้แบบรับบอลแนวหลังแล้วเปิดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย มันหวังไม่ค่อยได้ครับ เพราะผมเลยเข้าใจว่าคองเต้ทำไมมัน ผิดพลาดจากเกมทั้งมาดริดกับเกมแมนยูไนเต็ดอ่ะ ผมเลยเข้าใจเลยครับ ไอ้วันนั้นเนี่ยคือ ไม่ใช่ความผิดเขาด้วยนะ ที่คามาวิงก้าฉกไปแล้วส่งเวนิซิอุสแล้วก็ให้เบนเซม่ามงอ่ะ ไม่ใช่ความผิดเขานะครับคือลอฟตัสชีก็เหมือนตั้งท่าจะเล่นเองแต่กองเต้ก็โอเคมึง คือตัวคุณลอฟตัสชีเขาจะเล่นเขาก็ปล่อยเขาก็คล้ายๆกับชะลอตัวเอง แต่กลายเป็นว่าลอฟตัสชีคิดว่ากองเต้จะเล่นละกักกันไปคามาวิงก้ากูไม่สนแล้วกูไปเลยเพราะว่ากูมองแต่บอลกูสนใจแต่บอลกูวิ่งเข้าหาบอล นะครับ เห็นไหมครับ คือมันต้องดูละเอียดเล็กรายละเอียดด้วยไม่ใช่แบบ จะมองตรงนี้ว่าเนี่ยมันพลาดเพราะอย่างนี้ เพราะว่ากำลังสร้างเกมรุก กองเต้ไม่ใช่เป็นนักเตะที่สร้างเกมรุกนะครับไม่ใช่มิดฟิลด์ box to box ก็ตาม box to box สไตล์อ่ะคือจะพาบอลขึ้นไปข้างบน กับวิ่งกลับลงมาแล้วก็ตัดเกม นี่คือความเข้าใจพื้นๆเลยครับสำหรับ box to box ที่คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลไม่ได้ช่ำชองเรื่องชำนาญไม่ได้ลงลึกเรื่องรายละเอียดของฟุตบอล ง่ายๆเลยครับอธิบายง่ายๆคืออย่างนี้ครับ box to box กรอบสี่เหลี่ยมไงครับฝั่งนึงก็กรอบนึงอีกฝั่งนึงก็กรอบนึงกรอบคู่แข่งกับกรอบทีมเราเอง box to box นะครับเรียกเป็นภาษาฟุตบอลนะครับ ก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยแหละ นะครับเป็นมิดฟิลด์พละกำลัง เป็นมิดฟิลด์สายที่พาบอลขึ้นไปเองได้แล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็เพื่อตัดเกมคู่แข่งได้ นะครับแต่ sense การจ่ายบอลการสร้างสรรค์เกมขึ้นไปเนี่ยในการเปิดเกมอะไรแบบเนี้ยกองเต้เขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ จะพลาดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่พลาด แล้วทำให้เสียประตูมันก็อีกเรื่องนึงก็แบบว่าก็โอเคมันก็พลาดไปอ่ะมันก็จะไป วิจารณ์มากมายอะไรขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ นะเป็นผมเนี่ย ก็คือนักเตะเรายังไงมันก็ปกป้องบ้าง นะครับ ถึงแม้ตัวจอร์จินโญ่เองก็ ผมจะไม่ได้แบบว่า ปกป้องอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมเข้าใจเขาไงนะครับที่ว่าเขาเล่นมากับซารี่เนี่ยเขาเล่นยังไง นะครับ แต่ PremierLeague เนี่ย speed บอลหรืออะไรการเข้าบอลเนี่ยมันกรูใส่เลยอ่ะ เหมือนซากสัตว์ทิ้งไว้แล้วแล้งลงอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เลยแบบ เข้าใจนะครับ ส่วนเกมวันอาทิตย์เนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ย ถ้าเชลซีเล่นได้อย่างเกมกับแมนยูแต่ว่าเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากที่ยิงชนเสายิงออกยิงติดเซฟอะไรเงี้ย เปลี่ยนเป็นประตูเนี่ยผมว่าเชลซีเอาชนะได้เอาตัวรอดแล้วชนะได้แล้วเกมเยือนเนี่ย เชลซี อย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งเชลซีเวลาเล่นเกมเยือนจะชอบตรงที่ว่าคู่แข่งจะเกิดเกมรุกใส่เอเวอร์ตันต้องการแต้มใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็ต้องเกิดเกมรุกใส่นะครับ แต่มันคงจะไม่เหมือน ตอนเจออาร์เซนอลนะครับเพราะว่าตอนนั้นอาร์เซนอลเราก็ พอเราเล่นในบ้านเราก็ ต้องรุกใส่เขาอะไรประมาณนี้นะครับอาร์เซนอลใช้ความผิดพลาดแล้วเราเอง แพ้ด้วยภัยของตัวเอง ไม่ใช่แพ้เพราะอาร์เซนอลเก่งนะครับพูดตรงนี้นะไม่ใช่อาร์เซนอลเก่งครับ พูดด้วยว่าเชลซีแพ้ภัยตัวเอง นะครับ แล้วก็โดนลูกจุดโทษที่โอ้โห ไม่อยากเชื่อว่ามันจะได้จุดโทษนะครับ นี่พูดตามตรง นะครับ นะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch นะครับยังไง ติดตามกันนะครับก็เตะกันคืนวันอาทิตย์ที่1พฤษภาคมเลยนะวันแรงงานนะครับผมก็เตะกันเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับเอเวอร์ตันเปิดบ้านกูดิสันพาร์คนะครับเจอกับทางเชลซีของเรานะครับ แต่อย่างที่บอกนะก็ถ้าเล่นแบบเกมกับที่โอลด์แทฟฟอร์ด แล้วทำประตูได้แบบไม่มีชนเสาชนคานติดเซฟแล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุทางฟุตบอลแบบโดนใบแดง พลาดตัวเองนะครับเชลซีอย่าเจอปัจจัยพวกนี้พอ ผมว่าเชลซีก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับช่วง BeforeTheMatch ใน แมตช์นี้นะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ อยากให้ถึงซับ 1,000 เร็วๆนะครับผมนะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับก็เดี๋ยวผมไปเตรียมอีกทีนึงเตรียม ข้อมูลเตรียมอะไรทีถ้า ได้บทสรุปไงเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่าจะทำไปแบบนั้นแบบนั้นอย่างที่ผมพูดในช่วงต้นคลิปหรือเปล่าสำหรับเรื่องโรมันอับราโมวิชนะครับผมโอเคยังไง ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ